นี่ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มนะครับ อืมเป็นทรงเสมานะงานค่อนข้างละเอียดเลยนะครับผม อันนี้ลูกค้า อัดพลาสติกมาเองนะสำหรับตัวนี้สำหรับองค์นี้นะ เขาอัดมาค่อนข้างหนาเลยแล้วก็อัดมันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าเป็นลูกค้าประจำนะชอบเอาพระมาเลี่ยมประมาณช่วง สองสาม สองสามเดือนหนึ่งองค์สองสามเดือนสององค์อะไรประมาณนี้นะแล้วแต่เขานะเสร็จงานนี้มางานนู้นอะไรเงี้ยฮะ ก็โอ้โหแต่เหรียญค่อนข้างใหญ่เสมานะครับ เรามาพูดถึงตัวกรอบนะกรอบประซุ้มก็เป็น character ของทางร้านลูกค้าเลือกแบบเองนะเอาแบบให้ลูกค้าดูนะ ชอบเอาส่วนบนแบบนั้นฐานแบบนี้อะไรเงี้ยแบบที่เขาเคยยังไม่เคยเลี่ยมไปนะเขาก็จะ เก็บรายละเอียดว่าอันนี้เลี่ยมไปแล้วไม่เอาอันนี้ประมาณนั้นนะก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะที่เขาเลือกนะ หน้ายักษ์นะ ปกติของทางร้านก็จะจุนทรายปาดตา จุนไข่เออปั้นไข่ปลาเป็นเม็ดแล้วก็เคี่ยวนะสลับปาดเออสลับปาดจุนนะมันก็จะเป็นสลับเหมือนเคี่ยวจริงๆนะ แล้วข้างๆก็จะเป็นแข้งสิงยาวมานะ เป็นพญานาคอันนี้เป็นแผ่นแปะอีกอันนึงที่ค่อนข้างหนานะมาทำให้ดูเป็นสามมิติมากขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ พญานาคนะก็ปาดจุนๆประมาณนี้นะครับเป็นทรงตาพญาตัวพญานาคเสร็จแล้วก็เป็นลาย ขนกปัดปาดแผ่นตรงนี้จะเป็นแผ่นฉลุยาวๆมานะตัวนี้มันฉลุนิดหน่อยแต่ตัวนี้ฉลุเป็นคลื่นนะพร้อมกับปาดนะฐานเป็นฐานดอกบัวนะ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้หัวหัวข้างบนเป็นสามล้อติดขับมาเพื่อความแข็งแรงจุนทราย มาเรื่อยๆมานะครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็นลายกระหนกปกตินะครับ ค่อนข้างใหญ่นะเหรียญมาถึงเลยสองข้อนิ้วไปเลยเนี่ยประมาณสองข้อนิ้วครึ่งฮะ ใช้ทองประมาณเกินสองสลึงแน่นอนนะสำหรับไซส์นี้ก็ออกมาอยู่ที่ เก้าจุดแปด กรัมนะครับสองสลึงกว่าๆเลย ไม่ใช่สองไม่ใช่ขวาขวามากเลยนะ แต่ยังไม่ถึงสามสลึงนะสามสลึงมัน สิบเอ็ดจุดสี่ นะอันนี้มัน เก้าจุดแปด นะครับผม สองสลึงกว่าๆโอเค ประซุ้มนะครับอ่าเราพูดถึงตัวเหรียญนะฮะเหรียญเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะเสมาฉลุยกซุ้มนะฮะพญานาคนี่ เสเสมาฉลุปุ๊บปุ๊บปุ๊บยกซุ้มพญานาคประมาณนี้ แล้วก็เนื้อเงินลงยา ราชาวดีสีแดงด้านในนะฮะ รุ่นมหาจักรพรรดิ ทรงนี้เลย พิมพ์นี้เลยแต่เป็นเนื้อนี่เป็นเนื้อเงินนะเนื้อเงินลงยาราชาวดีสีแดงลองพิมพ์ดูนะครับผม เหรียญพระพุทธชินราชนะเสมาฉลุนะครับขึ้นเลยเนื้อเงินลงยาราชาวดีแดงเนี่ย หาไม่ยากนะ แต่ อันนี้ลูกค้าเขาไม่เขาอัดพลาสติกมานะเขาชอบผิวแบบตอนมาใหม่ๆนี่เงาหมายถึง ผม search ใน Google นะเหรียญสว่างเลยเงินสว่างแต่ มันเป็นเสน่ห์ของเขานะบางบางท่านชอบ สีที่ไม่ต้องทำอะไรกับเขากับงานเงินบางคนพอพอแบบโดนงานเงินโดนผ่านเวลามานานๆมันจะสีมันจะออกดำๆบางคนก็ไม่ให้ไม่ไม่ให้ไปล้างกับเขานะไม่หมายถึงไม่ได้ทำความสะอาดให้มันขาวนะบางคนก็ชอบทำไปเลยเพราะเขาใช้เองอะไรแต่บางคนก็อยากจะเก็บสภาพนั้นไว้นะเดี๋ยวเขาจะเสียราคาหรืออะไรประมาณนี้เพราะอาจเขาจะอาจจะปล่อยต่อนะ หรือยังไงก็แล้วแต่แต่ผมก็เห็นบางคนที่ชอบอยากให้มันสะอาดก็มีมาให้ล้างก็มีนะมันก็จะสว่างได้ระดับหนึ่งนะไม่เหมือนตอนที่มาตอนแรกสักเท่าไหร่นะ การล้างบางทีก็อาจจะไปส่งผลต่อผิวผิวเหรียญ ด้วยบ้างนะครับแต่อาจจะไม่เยอะนะแต่ท่านบางท่านที่ชอบแบบ original ที่มาแบบไหนก็ให้มันเป็นแบบนั้นสีมันเป็นธรรมชาติก็จะเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะ เสน่ห์ของการออกซิเดชันของผิวนะ โลหะทองทองแดงอะไรเงี้ยทองเงินอะไรประมาณนี้มันก็จะมีเสน่ห์ของเขานะโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เหรียญเป็นสามมิติสวยเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวหลังคลิปนะครับมีภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวแยกสำหรับคลิปอื่นนะก็ไอคลิปนี้นะแยกออกไปเป็นภาพนิ่งเคลื่อนไหวอย่างเดียวก็เชิญอีกคลิปหนึ่งนะครับส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok ด้วยครับฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อ การมองเห็นนะครับผมสวัสดีครับ